ตอนนี้เราก็ เอามาจากร้านละ หลังจากที่เราไปหาเจ้าตัวนี้มา ซึ่ง สรุปนะครับ ไม่มีทุกร้านนะครับต้องสั่งอย่างเดียว เนี่ยตัวเนี้ย ครับโอ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะต้องไปถามโรงกลึงที่สำโรงทาบดูครับว่าจะทำได้หรือเปล่าไอ้ท่อตัวเนี้ย ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องหารถมาลากหรือไม่ก็ยกกลับนะครับยกกลับไปอู่แถวบ้านเรานะครับแล้วก็สั่งอะไหล่มานะครับ ไม่น่าเลย ก็เดินทางกลับครับตอนนี้ ลุ้นจนกว่าจะนึกว่าจะได้แล้วครับไม่ได้ครับ
เลี้ยวขวานี่ใช่ไหม
ใช่ครับขวา เลี้ยวขวานะครับตรงนี้เราจะไปอำเภอสำโรงทาบกัน
ยิงยาวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ยาวอย่างเดียวเลี้ยวขวาสุดตรงอย่างเดียวเลย ออกเดินทางกันต่อครับนี่ ก็ เศร้าเลยครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเลย ไปมาไปมาอยู่นี่
ขับรถก็เหนื่อยเนาะ
คนนั่งก็เหนื่อย เชียงกงไม่น่าจะมีแล้ว ถ้ามันมีแบบทั้งเทอร์โบแล้วเราไปถอดได้เนาะ
โอ้ยอย่างนั้นก็ดีเลยเนาะเขาจะให้ไหมล่ะเขาจะให้ถอดไหมล่ะ
อือ เออ
หรือต้องซื้อทั้งลูกเลยแหละ
ถ้าซื้อทั้งลูกก็ถ้าจังหวะเนี้ยก็ซื้ออยู่
แต่ว่านี่ก็ซื้อใช่ไหม
ซื้อจังหวะเนี้ย แก้ว เราเดินทางกันต่อครับนี่เดี๋ยวเราให้ดูทางนะครับ <coughs> ยิงยาวจากนี่ไปสำโรงทาบก็น่าจะประมาณ หกสิบกิโลนะครับใกล้ๆนี่แหละหกสิบ ก็หกสิบกิโลนะครับ
วันนี้ขี่รถไปเกือบร้อยโลแล้วเนาะ
อืมใช่
ร้อยแล้วเนาะ
ร้อยร้อย หกสิบ
ยังไงมีปั๊ม
หมดแล้วป่ะพี่
นะ
จะหมดแล้ว เติมไว้ก่อนเนาะ
กลัวเออเติมไปก่อน
ปั๊มปั๊มปั๊มมีแต่ปั๊มตรงเนี้ยใกล้ที่สุดละนอกนั้นก็มีแต่อยู่นู่นเลย ปั๊มปตทเนี่ยพี่ค่อยกลับรถแล้วมาเข้าเนี่ย เดี๋ยวผมกดตังค์ให้
ตรงเนี้ยใช่ไหม ตรงโรบินสันนี่ใช่ไหม
ใช่ครับต้องกลับรถมาเข้าปั๊ม เซ็งเลยครับนี่โอ้โห หาทั่วแล้วไปหามาด้วยไปหา อำเภอรัตนะ อำเภอศรีขอ อำเภอเมืองหาไม่มีครับ ไม่มีใครที่จะสั่งอะไรมาไว้เลย โอ้ยต้องสั่งอะไรอย่างเดียวนะไม่มีใครสั่งมาเก็บไว้ เขาบอกว่ารถมันยังใหม่อยู่ครับรถมันยังปีใหม่อยู่ เออรถมันก็ใหม่นะแล้วมันแตกได้ไงเนาะพี่เนาะ
เออ
เออเนาะ
มันมันร้าวเนาะมันมันมีรู
กลับรถเอ้ยพี่ไปปตทนู้นผมลืมว่ามันมีปตทนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวผมกดตังค์เติมมันให้ โอ้โห แย่เลย รถเพิ่งประมาณสองปีเองซื้อมาคันเนี้ย
คันนี้นะ
อืมแต่ซื้อมือสองมานะ
อ๋อซื้อมาเท่าไหร่
สี่แสนกว่า
อันนี้นะ
อันนี้ซื้อมาสี่แสนกว่าครับ กดเงินเข้าเซเว่นได้ดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สำโรงทาบครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงสำโรงทาบแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังหาโรงกลึงอยู่ ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวจะ ถามชาวบ้านแถวนี้แหละ ใส่ขากล้องก่อน เดี๋ยว
อืม
ถามเขาก่อน ถามลุงนี่ก็ได้พี่จอดตรงนี้ก่อนผมถาม ลุงครับ ตรงไหนมีโรงกลึงบ้างครับ ตรงไหนมีโรงกลึงบ้าง โรโรงกลึงอ่ะครับ เลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ ครับขอบคุณครับ สี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย
กลับไปวะ
ครับเลี้ยวขวาอยู่อยู่ ครับ โอเค กลับรถพี่ เข้าตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลย
แล้วก็ไปวนออก เลี้ยวขวา
ใช่บ
ใช่ผมมาบ่อย
อ๋อใช่ไหม ไปทางไหนเนี่ย
เลี้ยวซ้ายนี่
ไหนเนี่ย
อืมถ้าไปตรงนู้นรถมันติด แสง
ชมรมหัวเพลิน อย่าไปชมรมโปรโมท
เข้าตรงนี้ได้ไหมว่า ไปตรงเนี้ยเนี่ย
เนี่ย
ครับ แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ครับ ฟรัตโฮม นะครับพี่แสงนะครับ ยังอันนี้ก็ทั้งวันแล้วตอนนี้ก็สี่โมงจะสี่โมงบ่ายสามครึ่งแล้วครับ
อ้าพี่ เอออะไร ขับรถทั้งวันเลย
เลี้ยวซ้ายพี่ โอ้ย
เห็นบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ
อยู
สี่แยก่ไฟแดงเฮ้ยสามแยกไฟแดงนี่นะ
สี่แยกไฟแดงเลี้ยวสี่แยกเนี่ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปสี่แยกอีกสี่แยกหนึ่งเลี้ยวขวา
ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายสี่แยกเนี่ย สามแยกเนี่ย ตอนนี้เราตัดใจจากร้านอะไหล่ยนต์ทุกชนิดแล้วนะครับ เราหาโรงกลึง
ไม่มีแล้ว
กลัวแต่ตอนเย็นโรงกลึงมันปิดอะดิเนาะพี่เนาะ
เออนี่มันจะห้าโมงแล้วเนี่ย
ต้องรีบไป ยังพี่บ่ายสามครึ่งเอง
ใช่เหรอ
อืม ซ้าย
ซ้าย
ก็สี่แยกนั้นเลี้ยวขวา
สี่แยกเลี้ยวขวา
ครับ เอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง น่าจะอยู่ซ้ายมือนะ ลองหาดู ไดนาโมแอร์หม้อน้ำถ้าร้านร้านหม้อน้ำเขาน่าจะทำได้เนาะโอ้ปิด
เออ ฮะ
ร้านหม้อน้ำปิดเดี๋ยว
ในร้านมะนาวตัวไหน
หาแล้วหาโลกึ่งก่อน อืมอืม ลงกลึง ลงกลึงอยู่ตรงไหน
นี่วะ
ใช่ไหม
ทำได้ไหมนี่
นี่ร้านยางเดี๋ยวดูก่อน
ถึงได้ไหมนี่
ใช่ ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ว่ะพี่
ถามแกดิ
พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับ
อะไรไม่รู้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วครับอยู่ขวามืออีกหมู่บ้านหนึ่ง อุ้ยหายากหาเย็นจริงๆเลย โอ้ไอตรงนี้เพิ่งขุดเองน้ำมาละ
เพิ่งขุดเลยลอกของ
เมื่อประมาณสองเดือนสามเดือนที่แล้ว เพิ่งจะขุดลอกคลองตอนนั้นแบบแห้งกริบเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาโรงกลึงแถวนู้นกันครับ ลงเนินหมู่บ้านนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งขวามือ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ตีบาวาว รับทำงานเหล็กทั่วไป
ต้องเข้าไป
เข้าเข้าไปเลย จะเปิดไหมล่ะ ถึงลงกลึงแล้ว อ้าวอย่าบอกนะว่าไม่เปิด
สวัสดีครับ
เปิดไหม
สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่าน
เปิดอยู่
โอ้ผมกับผมแซมวิ่งครับวันนี้
เขาจะอยู่ไหมล่ะ
วันนี้ พาน้องนนท์มาลงกลึงมีใคร
ปิดกี่โมงครับ
ไม่ได้ปิด
อ๋อ
ก็ไปเรื่อย
ครับ
ครับผม
งานมีก็ทำงานไม่มีก็หยุด
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมาอีกเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อแป๊บก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อแป๊บก่อนนะ
ไอ้นี่ไอ้ตรงไอ้ที่เขา จะขึ้นเองแล้วก็มาต่อ ต่อมาหน่อย
แป๊บแบบไหนก็ได้นะพี่ท่อเนี่ย
แล้ว ให้แต่มันเข้านี่ได้เอาไปไหนก็ได้
อ๋อ ครับผมโอเค
ไปร้านนั่นแหละเนาะอะไรยนต์นั่นแหละ
แล้วไหน
ร้านไอ้ตั้งอยู่สามแยกนั่นน่ะที่ผมที่ผมมอง
อ๋อที่เออ
เออแล้วก็หาบอกเขาเอาแป๊บแบบเนี้ย เอาแป๊บให้มันได้ทรงเท่าเนี้ยเนาะ
เออ นี่ครับเดี๋ยว เราไปซื้อแป๊บก่อน เอา อืม
เขาบอกว่าตีอัดแบบนี้ได้อยู่นะครับ ดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า เราต้องไปกดเงินด้วยนะครับ
Oh no
กดมาสักพันหนึ่งแล้วนะ
กดอะไรมาเยอะเท้กดมาสามพัน
โอ้เฮ้ย พออยู่พันหนึ่ง มั้ง
ตรงเลยเอานิ้วครึ่ง
เอาตรงแล้วเนาะนิ้วครึ่งเออเอาตรงก็ได้พี่
เออ
เราก็เอาประมาณสองนิ้วเนาะ
เออ
เผื่อมาตัดอะไรอีก
ใช่
โอเคหาแต่ให้มันมีหัวอะไรแบบนี้เนาะ
อืม
ให้แต่มันมีหัวไอหัวแบบเนี้ย หัวเหมือนแป๊บเนี่ยเนาะ
เออ ได้มา
ไป เราเอาแป๊บแบบไหนก็ได้ครับที่มันเท่าเนี่ย
ให้ให้แต่มัน ให้แต่มันเข้ารูอันนี้ได้อะ
ให้แต่มันเท่าเท่าอันเนี่ยเอาเนาะ
รูยางเนี่ย ไม่เออให้แต่
ไม่ให้แต่ไม่พี่ รูให้มันเท่าอันเนี่ย
เออ
เอาแป๊บใหญ่ขนาดไหนก็ได้ให้แต่รูมันเท่าอันเนี่ยเพราะว่า ถ้ารูมันไม่เท่ามันเพี้ยนเนาะ
ไม่ไม่ ถ้าถ้าใหญ่เกินมันก็ใส่รูอันนี้ก็ไม่ได้เด้เออ
อืม ให้แต่มันเท่าอันเนี่ย
เออให้เข้ารูได้
ถ้ามันไม่ได้มันเพี้ยนมันเพี้ยนด้วยเนาะ
เอ๊ะ ใช่ไหม
เพี้ยนเด้พี่ระบบน้ำเด้ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันว่าจะมีหรือเปล่านะอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่กล้าถ่าย <laughs> เข็ดแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะครับ